บูซอย มันก็คือบักอันนั้นเลยวะ
ฮะ
บักอัน บักบัวขาวอะนะ
เออ
บักแหล่บ้านเฮา มันชื่อบักหยังเกาะ บักลูกอันที่แหล่
บักมัมมา
เออ ทรงมันคือกันอยู่
เออ
โอ้ย โอ้ย มันจะได้เดือน โอ้ มาจอบเอาผู้เดียวเลย
ลูกอันไอ้สอยนี่
โอ้ โอเค
เออ
มันมีลูกอยู่เดียว
ก็นี่ละ บักอันนี้ละ เออ
โอ้ ว่าซั่น
บักอันนี้ละ หาเลี้ยงแม่อยู่ โอ้ ได้อีหลีวะ <laughs> คือ เสียแม่
ปลาขาวครับ ปลาอีก
จักหาง จักหาง
สามหาง
เออ โอ้ ปลาหยังเกาะ ปลาอิหยังเกาะเอิ้น ปลากระเติบติ เฮ้ยหยัง แหม ปลาขาวอีไทย หางแดง
แล้วก็มีบ้านเรื่อยๆ มันก็ใช้ได้ล่ะ
ต้องเจาะมันล้าน
ได้หน่อยทยอยกิน จั่งซั่นตั๊ว
แนวนี้สุด มันยังหลายโตหมกเบิดเพิ่น
<laughs> ก็แม่นได้บาทหนึ่งเต็มเผานี่ เอ้ย แบกแหกลับบ้านเลย
ข่อยบ่อยู่แล้ว
เนี่ย เฮ้ย เซียนหอยครับ เซียนหอย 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 อ้วนน่ะ ว้า ได้หลายปิ้งแล้ว